สับมะม่วงนะครับ สับมะม่วงใส่ก้อยจิ้งหรีดนะครับ สับมะม่วงก่อน บางๆ ต้นหอมครับ ผักชีครับ ด้วยผักชีไปเรื่อย สะระแหน่เพิ่มความหอม เดี๋ยวเราโขลกมะม่วงนะครับ โขลกมะม่วงให้น้ำมันออก นี่นะครับ โขลกกระจ้องๆให้น้ำมันออก ตอนนี้ เริ่มเป็นต้นจิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดใส่ไปก่อน ตามด้วยมะม่วงที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ ติดครก น้ำเปรี้ยวมันติดครกคนได้หน่อย นี่ครับ ตามด้วยพริกป่นใส่ไป เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบนะครับ ผมชอบเผ็ดใส่เยอะหน่อย ป่น ผงนัว ใส่เยอะอะไร ตามด้วยผงปรุงรสสักหน่อยเพิ่มรสชาติ คนนะครับ แดงน่ากินครับ น้ำปลา ไม่ใส่น้ำปลาร้านะครับวันนี้ สูตรไม่ใส่น้ำปลาร้า ชิมรสชาติ คนคุเรงคุเรงคุเรงให้เข้ากันก่อนนะครับ ชิมรสชาตินะครับ ได้ที่ เปรี้ยวได้ที่เลยครับ มะม่วงเปรี้ยว ตามด้วยข้าวคั่ว อันนี้ตามด้วยผักครับ หอมแดงใส่ไป ผักซอยไปพร้อมกันเลยครับ คนคุเรงคุเรงคุเรงให้เข้ากันครับ แซ่บแซ่บครับ